และนอกจากเพลงธรรมะแล้วโยมอยากได้วัตถุมงคลที่เราทำไว้ ก็จะ แจกให้เป็นที่ระลึกของที่เราทำไว้เนี่ยโยมเป็นของที่มีค่าอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ว่าเป็นพระกัลปังหาแดงเป็นพระตรัสรู้เป็นพระ ชุดสมเด็จแบบเบญจภาคีซึ่งทางวัดระฆังเขาได้ถวายมาในสมัยก่อนชุดเบญจภาคีเนี่ยฉะนั้นญาติโยมไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เรียกเป็นมงคลเป็นสัญลักษณ์เป็นนิมิต ของชาวพุทธว่าเรามีพระทั้งภายนอกมีพระทั้งภายใน พระภายนอกนั้นก็คือพระเครื่องเตือนใจ ในชีวิตอาตมาเนี่ยก็ศรัทธาพระอยู่ชุดหนึ่งคือพระชุดตรัสรู้